ผมยังพักไม่ได้เพราะว่าต้นการสะสมอาหารยังไม่ได้
อืม
ต้นเนี่ยถ้าเกิดพักไปแล้วไม่สะสมอาหารไปที่รากเหง้าเนี่ยขึ้นมามันไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะมัน หมดแรงอ่ะ ต้องสะสมอาหารก่อนรีบสะสมอาหารเลยไม่ตัดแล้วก็ พักต้น
อืม
ก็โอ้โหโรคงวดที่แล้วแรงมาก
เป็นหมดเลยอะนครปฐมก็หลุด
กาญจนบุรีผมไปดูหมด
เมืองกาญนครปฐม
เรื่อง เป็น
สุพรรณหมด
นี่ผมจะปลูกใบแปลงเนี่ยผมยังคิดอยู่แล้วว่าไอ้เชื้อเนี่ยมันหมดหรือยังเนี่ย
อืม
คือหลังจากวันนั้นมาเนี่ยหน่อไม้ฝรั่งมีปัญหาเลยไม่พอต่อตลาดเลยนะ
ใช่
แล้วก็ผมก็ไปส่งเสริมที่ลมสัก ที่เพชรบูรณ์
อ๋อนี่ก็ไปเหมือนกันใช่ไหม
ไปดูแล้วก็ไปส่งเสริมก็โอเคจะได้ดินใหม่
อืม
แล้วก็ไม่เจอฝนอย่างที่เราเจอเนี่ยผมไม่รู้มาจากไหนฝนเนี่ยนะ ฝนเนี่ยมาจากโรงงานเปล่า <laughs> มหาชัยเปล่าหรือ
ก็ไม่รู้มันพัดผ่านอะไรมาแต่มันเป็นทุกจังหวัดเลยเอ๊ะทุกสี่จังหวัดที่ปลูกหน่อไม้
ที่ปลูกหน่อไม้เป็นอ๋อ
บังเอิญเหลือเกิน
ไม่หรอกมันไม่ใช่จริงๆไม่ใช่หน่อไม้อย่างเดียวนะมะเขือเทศอะไรที่เขาปลูกช่วงนั้นก็ใบไหม้หมดเหมือน
ก็เป็น
เสียหมดเลยค่ะแล้วก็
กัน
ใช่
กลุ่มเขาก็แม่ฉุยเนี่ยก็ไปส่งเสริมให้ที่เพชรบูรณ์ปลูกเหมือนกัน
เอาเหรอ
ใช่เพราะว่าเขา
เขามีญาติอยู่
อะไรนะ ภรรยาเขาเป็นคนที่นู่นด้วย
ดีไหมดีไหม
ก็ดีนะผลผลิตก็ดีแต่ว่า
แต่เขาบอกว่ามันเนื้อมันไม่กรอบเหมือนฟาร์ม
เนื้อมันไม่กรอบ
เนื้อใช่ใช่
เลส
เนื้อมันจะไม่กรอบ
แม้แต่หน่อไม้ฝรั่งเนื้อเขายังหยวกเลย
อ่า
เนื้อเขาไม่แน่น
ก็คือไม่กรอบแบบบ้านเราบ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ครับเนื้อไม่แน่น
มันน่าจะธาตุอาหารไม่เหมือนกัน
ก็คือดินที่นี่มันดินเหนียวไงธาตุอาหารมันเยอะ
อันนั้นจะไนโตรเจนเยอะโตอวบใหญ่จริง
แต่เนื้อไม่กรอบ
แต่เนื้อไม่กรอบไม่แน่น
เหมือนกันเลยนั่นแหละ
เออ
จริงๆอ่ะผลไม้ดำเนินหรืออะไรแถวแถวดินมันจะหอมด้วย
รสชาติดี รสชาติดีดำเนินนะ
น่าจะคุยกันรู้เรื่องเพราะว่า
นะ
<laughs> ไปส่งเสริม
ก
เหมือนกันอีก็
การตลาดอ่ะมันลูกค้าต้องการเราก็ต้องไปดู
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีเกษตรกรกลุ่มใหม่ๆแถวแถวนี้ใกล้ๆอย่างเช่นโพธารามหรืออะไรแล้วเขาอยากทำผักปลอดสารพิษคือเขาทำอยู่แล้วอะนะแต่ตลาดเขาเนี่ยก็ยังเป็นแบบ
ค่ะ แถวๆนี้ พ่อค้าคนกลางเข้าไปซื้อ
เออแล้วยังไม่มีการแบ่งเกรดอ่ะวันนั้นที่ไปคุยกับเขาก็เลยคิดว่าถ้าเขาได้มีการแบ่งเกรดมันก็จะทำให้เขาเนี่ยได้ราคาเพิ่มมากขึ้น
ถูกถูกใช่ใช่ใช่
แต่ก็พยายามดูว่าตรงไหนที่แบบอยากได้ของเพิ่มคือเขาก็ไปกังวล ว่า
กลัวกลัวปรับกลัวทำ
อุ๊ยพอทำส่งออกปุ๊บมาให้ทำทีเยอะๆแล้วเขาก็ไม่มีกำลังทำพี่เองพี่ก็บอกว่ามันไม่จำเป็นต้องไปกลัวตรงนั้น
อืมอืม
เหมือนเรามีกำลังเท่าไหร่ก็ทำแค่นั้นรับปากแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็แค่นั้น ใช่
เพราะว่าเหมือนเขาได้ยินมาว่า
ก็ลองดูสิผมมีบริษัท NCUC อยู่ทางไอ้สิงคโปร์ที่ก็ต้องการสินค้าแบบเนี้ย ก็ลองเชื่อมโยงดู
เออเลยว่าเออถ้าเชื่อมโยงได้มันก็น่าจะดี
ก็ลองดู เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ยังไงก็เดี๋ยว
ฮัลโหล
เชิญไปคุยกัน
อ๋อ
ค่ะค่ะ
ตรง
โพธารามนี่เอง
เหรอไม่ค่อยได้ไปไหนไม่ค่อยอยากไปไหน <laughs> บางทีอยู่บ้านเนี่ยวันนี้โชคดีนะเมื่อวานก็ยังไปประชุมไปอะไร พอดีเป็นอสมไปอะไรด้วยอย่างเงี้ย
พี่ดมถ้าจะเพิ่มคนใหม่เนี่ยมนคิดว่าให้เพิ่มไปได้เลยอะค่ะ
<coughs> ก็ไปร่วมกันเออ